วันนี้ก็มีโอกาสสวัสดีครับ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมศูนย์
เยี่ยม
ข่าวนะครับ
ไทย
เพราะว่าไทยแลนด์อยู่ที่นี่
อ่า
เราก็มาที่นี่
บรรยากาศคึกคักครับ
โอเคครับ
เห็นแล้วประทับใจนะครับตรงนี้ประทับใจมากเลยนะครับ
ประทับใจครับ
แต่ตอนนี้อากาศร้อนมากนะครับข้างนอกนะครับ
ข้างนอกกันเหมือนกัน
เดินมาเหงื่อท่วมเลยนะครับ วันนี้ก็มาแท็กซี่ก็ตกประมาณ 70,000 กว่า
70,000 กว่า
ใช้เงินเยอะ
เงินอินโดนีเซียนะครับก็ตอนนี้ใช้เงินไปแล้วประมาณ 300,000 นะฮะมายังไม่ถึง2 วันนะครับก็เป็นเศรษฐีนะฮะอยู่ประเทศนี้นะฮะก็
ก็ดีบรรยากาศดี
ได้
โดยเฉพาะ MMTV เนี่ยก็เดินทางมาที่ประเทศ
SMMTV
ยังไงแล้วก็
เลสเตอร์
เราจะให้กำลังใจ
ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยให้กำลังใจนักกีฬาที่ประเทศอินโดนีเซียเราเองก็จะเชียร์เต็มที่เพื่อพี่น้องชาวไทยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่โดนน้ำท่วมนะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้
จาก ชาวไทย ที่ไม่ท่วมก็ขอให้เชียร์เชียร์
สู้ๆ
ช่วยกันนะครับประเทศไทย
ขอเพลงเชียร์สักเพลงนะครับ
ประเทศไทยไทยแลนด์
สู้ คนไทยแล้วต้องเชียร์คนไทย คนไทยแล้วต้องเชียร์คนไทยถ้าไม่เชียร์ไทยแล้วเราจะเชียร์ใคร ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ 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 ครับขอบคุณมาก